ทุกคน มือดีตากบักพริกอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝนตก เนี่ย เก็บมาเก็บตากฝนเนาะบัดที่นี่กะ มาเอาพัดลมเป่าค่ะ
เอามาผึ่งติ
เอามาผึ่งให้มันแห้ง
พัดลมเป่าอีกโอ้
อืม โอ้เห็นยากค่ะช่วงหน้าฝนพี่น้องมึงเนี่ย นะ เปียกเบิด
แต่แม่ค้าก็ต้องการ
แม่แม่ค้าบังคับให้เก็บได้นี่
แม่ค้าบังคับให้เก็บ
มาแม่ค้าบังคับให้เก็บ เพราะว่ามันฝนตกก็บอกไปอยู่แต่ว่าแต่โอ้เก็บให้แน่ว่าซั่น
อ่า ทีมงานทุ่มเก็บก็
เปียกเบิด
เออใจดี เก็บพริกลุยฝน
โอ้คนเก็บก็เก่งขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะผู้เก็บบักพริกให้มื้อนี้
ได้คนละสี่ซ่าห้าสิบโลแต่ว่าก็เลิกตั้งแต่บ่ายสองพู้นล่ะ
อืม มันบ่ไหว ฝนมันตกแฮง ตกคักตกแน่ ต้องเอามาตาก